เป็นค่ที่72ตงกับวันที่2 0มกราคม2569พรเจ้านทาที่นำชื่ออ่ขอเป็นวาสนาญาปทุมนทวยพุทธบูชาทางมับูชาสงฆบูชาและเป็นในเ้านยอบูชาแด่องค์พระมปเทนะเจาองค์ปรช่ดบูเมตารดั้งกุบาอาจารย์ผของวิชาที่นึ่งีอเรเรีละเจ้าตรงให้พปมาอนุโมทนาในการสวดเสหยงกระเจ้านี กออนุภาคภูมิรัตนตรัยกับาจารย์เทศเจ้เวลาทำให้จงบัมมาลให้ำหลวงพระเาเป็นสมาธิอันวริสการสวดสะเทมนต่อไปบทสวดพุทธมดาสมันตาและกบวาเลสุอัตราคัตฉันตุเทวตตาสัธมังลิลักษัสุนันตุสักขะหงทางเคก็มีชุรเปกิริศิคราเตนลิเคนิมานีที่เป็นเทสะคามีตบุระไคมีเจหิมตุมเกเต มาจะยเทวราชทศราชวิสมมยะการทัพนาคาเตทันตาสันิเกยัยงมุนีว่าจาวราจะดังสัตมีสนันตุธรรมสนาการลยมพันตาธรรมสัมนาการหลวยมพันตาธรรมสนากาโยมันตานโมุทสาวพระธรรมโตระหัตกสมมาสมุทรสานโมุทรสาวพระธรรมโตระหัตสัมมาสมุทรสาวหนโมุรสาวพระธรรมโตระหัตสสมมาสมุทรสวบุสรจจกริยาคาถา นัเมเสอัังพทมสนอนรังอิตนสัตวชนัสธีมีงสัทานกธรมเสนอัังธมโมเสนงรังอิตนสัตวชนัสโทธีมีคงสัทานธมีเอั่ังสมโคมสน่งรังอิตนสัตถวชนัสโทธีรมีคงสัทาสมหาการณิกรโธที่อธิการคาถา มหาการราทตว่สาพัแนังบุรตวาารมีสภาพปะตูสมโพณมุตตมังเตนะสัวธมนะหัุสัพทปฐวะมหากราทตสาพัังรตวกาสภาพะตสมโพณมุตตมตนะสัวธมชนะหัุสัพปฐวามหากราทูสสาพัังรตวกามสภาพะตสมบพณมุตตมตนะสัวธมะหัศุสัพปฐวาบทสวนมหาชัยสู เอวันเมสุตางอกัรสมัยงพระธสังเีสุิติกัมมุตสิมงมหามม้ตาภิกสังเกนัสติงัญจะมติพิกุสติิเปหวอรัติิทัศหิตุกัตถิติวัฏานิยานาสนิปิตาคงติพะกวันังระนยาิกุสังขันจอรโคจตังสุทาวาสกายกนังเทวานังอิตทุกสิวิงโควกวาสเกสุิติกมยมุตุสมิงมหามรมตาพิกุสังเกนัสติเงินัญจะัเติพิุติเงินสปหเหว่าอรหันติ dalam kehidupan seni bela dan waktu อตโคาเมัาพระสมรตัวัเทธรรมเองมันตังอัตังสุใหกมันตั้งที่ตังเอกาเทวตาพระสมุันยมันิะทังอัตถอศีลมหมระมาสิมิงเทวการยาสมาธิอัตตพิวะสมาธังสุจิตตังอัตโนมสุกรรมังสุรรษปัญญตานิะันตวะอินทรียานิรักติปันติตาติอนโอราเทวตาพระวุสันเมัง ka tanga khaasik chee tawa kilang chee tawa palihaang inta kilang waha chamaa meeshaa dee chanaa dee susabe mada cako mataa sot hantaa susonaa kaate ka dako korraa tee wataa kaha wataa usan kee maa ka tanga อตะกาพิมันเตเนิมินิเวทสราทุกเทวตาสรีนิพุิตถตลกะยาสัเยปิเตพิเวอสงอธิมะานังอหันต์ตสมมาสมุทธาสัปตพะนนังตารวัสนิตาเฮสงยุทาปิไมหังอตาระหิเยปิเตภิคเวอะธสันอะรมะานังอรันตตสมมาสมุทธาเสัมปพระโนตานังอิตาปราจิตะสนบาพะุัติเทาปิม سامي کي کمه ٿي وٺڻ مان يعني سجي سامي کي کمه ٿي وٺڻ مان يعني تنھن جو نٿا ساتو گهڻي سي گروضا فاسي समिती ۾ ما پنتي تي کوڏي گروگه پتو بچا سسنگ پتو ٿا ٿو جا सिलोकक मनो कसं हि तथाभिमार चित्त यदि ताकिनी चपनं बहित तथा समाहिता पुरुस एव समलीन रोमानसापि संपूर्णो अवधारणात्मन स सुथा विपसना मनावेनापि यो पदेفته हि तवा मनेकापि लवठवे तत्वं मदि सुथा समाखेषने रहते नैवकायपि पिन्तातेव चनो तपिकमोतेर अत्ममकरम सवपोरस ससनंग एसं पटु पुरुहु जनाना अस्ना तथा सना एके तथा मतपुंज स समाथा सतनिंग तथांगे के ससनम अनुसना मदसंग एकेनता मतक मुक्ती स तथा बुद्धं अंतजसफापि नेव वा बिकितमान 嗯。No. ตัวอมันดีสัตว์สัตว์ v a ah, c a t i o oh. นี่ราเทวัายยาพิการตาเทวิชนนต่พิทูทีบวกขันตีสามีขีดนาหิอนุภูมิปัจจุบันสตัสฮัสามะยักษ์ขาพุ่มมาการเป็นวัฒนธรรมอิทธิมดูชิติมดมันน้มันตัวศาสนาโมทัมัญญาพิคมุกพิคลงสมิติมณังสัตว์สัตว์ให้มาว่าตายยากขาดละนั้นต่อมาในนอยที่มันโตชิดมันโตมันนันตัสติลมทั้มันน่ะพิคมุกิคลงสมิติมณังจิตเตอโสระสัตว์สัตว์ยากขาดละนั้นต่อมาในน้อยที่มันโต

อุตารประัภาห้องบนมามาพลาทีมันตชดมันตันมันตอสสทัมมานาพี่กมพิขุนังัสิติงมนังอุตรันทจติสังราชมมีโรตประเสริฐิเาะที่ปิบิาราชายรสุวิชโนอุตตปะเสภาหทนมามาพาอนที่มันตชุดมันตันมันตัอสสินุโมทัมมานาพี่กมภิคุนังเสริติงมนังปุทิมาติสังทศดลโตทะกี่น้วิรุณะโกปฉิมะวิรุปโควิโรอตุรังทิสังตตโรติมหาราชสมันตาเจตุโภท วิโตสหันทนกมาเจทัวจะเนันุัันทุนทอปะมันโยจาเทวสุตตธรมะตานิจิตเซนโจะคันทัพโนราชาเช่นโหนตู่บัญจสิโเทวระวสุริวัชรยเปนเราชนโนพันาสาราชพิมาถ้าพ <mapping> ิกมุคุนังสม่ติงวนังอาคู่นัาสังนักาเวสาราสหัสสัการ ຄໍາບັນລັດສາຕາອာໂກະບັນຍາກາ်ສາຍະລິຍະມຸນາທະຕະນະທာကະອາໂກະေະຍະສັດຊິောອິລົມະນະພໍສັນນທະນສກສວະາຕິຕນມທາສສນຕມ มารดาสิปุโอษณะหิมาจาริวรัณตานะคะสุปนาสนังสุปุทหังทีตาวชิรหัสเทนะสมุทังอัสลาริตพัฒโนวาสุภิตที่มันโตเนีสสทังช้มาพิาสุราวกธน้มิคาประจิติสุติจัปรพราธูนะมุจิสหสรัจะกพะนิปุตตาเสวมเดมตาสนัหิหตวาพนิชนังลพุปัมุปามมุโยธานิพัฒนเตภิขกนังสมิทิงนัอาภูจะเทวาปัฐวีจะเดโชวาโยราขุมม ᱱᱩᱱᱟᱹᱢᱟᱨᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟᱥᱚᱢᱚᱡᱟ ᱮᱥᱮᱥᱟᱨᱥᱟ ᱦᱟᱢᱮᱛᱟ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜᱟᱜ ᱡᱤᱱᱟᱹᱜᱟᱜ ᱟᱯᱚᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟᱭᱥᱟ ᱥᱤᱱᱚᱢᱚ ᱫᱟᱫᱮᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱛᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱭᱟ ᱥᱮᱯᱷᱮᱱᱟ ᱱᱟᱥᱟᱢᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤᱧ ᱢᱤᱫᱴᱟᱹᱝ ᱫᱚ ᱥᱮ ᱢᱟᱱᱫᱚ ᱢᱟᱱᱫᱚ ᱥᱚᱥᱮᱱᱚ ᱢᱟ ᱛᱟᱢᱟᱱᱟ ᱯᱷᱤᱠᱟ ᱢᱩᱱᱤᱝ ᱠᱷᱚᱱᱟᱝ ᱥᱮᱱᱤᱛᱤᱝ ᱢᱟᱱᱟᱝ ᱵᱤᱱᱩ ᱛᱮᱛᱮ ᱵᱟᱥᱟᱭ ᱱᱤᱡ ᱟᱥᱢᱚᱨ ᱛᱮ ᱴᱷᱩᱱᱤ ᱢᱟ ᱛᱟᱱᱟᱥᱩ ᱵᱤ สกประคับุณนเน้อทศเสตธัศกาลัาสเพนนัตต่ำมนอยที่มันโตชุ่มมโตมันน้มันโตศาสนาโมทัมนาพิคุงพิคุนังสมิติมนังอทาครูสามผู้ท่นวชลระม่คีสิกาหรือว่าอธิการจาเถอุเมพุพระนิพานสินวัตุนาจาธรรมาจาอุตตดาจาอเนชกาสุริยะรุจินาอโภวะโภวะวัชวันิสโนทัสเสตทักาลยสเพนนัตต่ำไมนยที่มันโตชุ่มมโตมันน้มันโตศาสนาโมทัมนาพิคุพิคุนังสมิติมนัง สมณมหาสมมานุสสามนุสตมานิทาปถุกุศลกอาภูมโนปุริกัสทารภูมโยเทวเยจารุโสตวชนปรคามิหาปรคาอาเทวยชสนทัศเตาสาาตนะนัตมณิโนมิทิมันตชุติมันตวนมันตสัโนทันาพิกรรมพิคุณังสมิติวนังสุการกรุณานาอาภูเะสาษอาภาาเทวปิจคนาธรรมตาอาราฆาจานิสุาจัลัสสชนทนยังอาานโยทิสาพิวสติ ถ้าเศรษฐีาสถาการาสเปนาณาจักรนิโอที่มันโตช่ต่มันโตมันโตกัิย์สิงมดทั้มนาพิตรมุทิคุณังสมิติมุนังเขมิยะทุสตาญาณมรติกาจาย์ยสิงสมิธกาลมัติเศรษฐีช่วยแต่จะเอาเซมบาริมานอาณาจักรนิเนโอน้ำมันไว้ยืนห้าขันชุ่มเย็นเย็นสนิสสาวเสห์ข้าววุฒาเศรษฐีเมื่อขีนโมกขาตินะมนาชงวัดทักขีโมกขาตมังนะครับจึท่องว่าอัสิดาติตังสุพัม ມາປະກົມມະໂຕຕະອຸປະຕາອິທີມະທູສາສະນະຄຸບານະເປໂຊຈະສະມະຄສະາອສາຍໂວປັຈວະສປນ เสตระมัชโตอากาอนิโตปนิวาตทโตเตสเพทีกันเตนเศเวะพรมกมรนาที่ตะนภาษาันธสมันที่ยังทีทตคันัพันธะเทนะพันธมัตถุสมัญตาปนิวายจะมาวงมุนิทากูจินังอีทิตาหามสนกันหาเนัยนินาต่อมาอาจารสรกรนัพิาวงทิาบงสุโกเมโคทาทานโตเซิโกติาโสปฏิทาวติสังมุทุอาจยังมัเส

ตุลาสยาพลกรณ์นโมมีพุทเสาันมิกาเทาปสิทธิปสเทพานนยเมสุลาอิิพรมาจินาตุโลกัเรกะกสมทาุตงกะตสพรมาสยปสิทธิปมนุเตยสยตะนินิอุิอุทนนทีสยยะนิสัยนิเมนราชะนะช เชยเชยคัมภีรสมภีน์เชนท่านปีสัตจูการีเชยยตุนิมิตารุีชยเชยสงคีสุท่ามุขชาเชยเชยมุนนมุขาตราชเยเชยบาทินขคุณพันทกชยเชยขชคนนตุงสุภระผู้งสีหัพรติาีาชยเชยมรุษนมุขยาตาชิตชิตสินีคนสุทีนังดีเชยเชยสุขาสุขาชีวีเชยเชยทนทะเลสธาสุชยชยเชยธนิจันตินธาชยเชยมังกราลัญยาภาวเชยเชยมนุณยเนเชยเชยนักเกษสุรา เชยชยปรเมเทนะชยยราชาธินาสัตยชยชยวิงสังชยชอรรันตาปัจเกพุทธสาวังชยชยมหสุรหหิธิวชยชยพมาสุโชยชยนโวิุโิรปโคติิมารวิ อินเทจากเวนเตยอยจากุเบรวันทจะคิโมอยตจะกะถงกมโนตตตกะอัฐาาอาที่วาสิทธิตาภาษาทยโยกอิสโนสวสกาสภายารมพมนเชยธโมจะสังโมจะทสาตะลเชยกัอเตนัเทะเตะเยติชนะเชยสธีมณเตเอเตะนภูตเตะเชนะกรูเตเชยมังคัลังเชยโยปิพุทธศตสรนมาตัวอย่างมนัสะจะแปดปีมาตัโเวลาเชยโมโคเชยโอที่เป็นเทพประมุขทศ่ตาเชียร์ธมคำพระกนมิฮิสิโนะเชยโป ช้ยาตถะอินขณามสโนชโยพุทธศาสนิมตัตองัสสัจปิมตัตาโยผูเชยทิเมเทพิานชายาตถะเทวคณาเมหสสิโนชโยพุทธศาสนิมตอยังมรัสสัจปิมตโตาทีโยยบทีเมนเทพมุิีฐานชายาตถะสุปันนัขณาเมสโนชโยุทธศาสนิมตอนยังมณัสสัจปันิมตโตทีโยโเซมบุทีเมเทพมุิีฐาใช้ยาตทานาคขณะมสโน โยธะโพธัสสะนิโมตังอัญญุนะสะทะปะปิ ตอัตลทาสุตาพณานพุทธสาสนิยพภาสุภิตาหตัสสหัเยุนนตคนดยเทวาอามิานิยธิกรตาเดายุการสตาหงุสุิตาหุสุัาละันตุสัพพตนังละันตุชินาชานังยกาตนาเตสังเพตุมโนรัาจตกาลประันตุวสังวสาวรากาลาจุปัตวาเตสังนิวัตุจสปาการยสุขังจิตสุขังอตุาระังหมสวดธรรมนียมสุตังเอมันมีสุตังให้กัรสมัยยังทักาส ธมวัิยังไม่เหนเตช่วธรรมนิยานาธรรมินิกัสสะอนุเมต่ละภพภพที่คู่มันเดชเสพภพทติพัฒนเตเตเตพิคพภพเาประปเจริสุงภพาวต่ะวัจจะอุปาฏาวาพิคเมตตาธาตุนังอนุปาฏาวาตาธาตุนังลิตระวาสาทุตัวธรรมะทีตาธรรมยามตาสเพสังขาระนิจติตังต่าตตอภิสัมขุสิติอภิสมิเตอภิสัมขุสตวาอภิสมิตวาอธิคดิเดสติปัญญาเพเทปทาิเพเทมีวาิเทมีพัสสติสันนิิ อุปานาระพิเบตตาานงนปามาตาานังิตววะตุธรรมิตาธรมะมตาสสังขาราทุขาติตัณาาติสังพุทธิอิสมิธิอภิสมุปจิตตมิสัมิตรมะอจิกติเทสติอัญญเตปะเปติวิปะิวิปัสสติอุทเนกรโรติสเพสังขาราทุขาติ องคระทังวัิเนศานข้าตงอนุปทานาวาตาฐาข้างกิตวัะุจังธรรมทีเดาธรรมนิยมตาเเพธมานะตติตังนันฐาตัอภิสังุิตอภิสมัยอภิสังคุิธมรรอภิสมัยแตว่าอจิคติเตสติปัญญเปติประเปติวิปติวิภัสติอุตนิการุติสธรรมานะตติอิทธมงกุจัพระสาฆธรรมนันิพิโกก็ทำวตถุพระชิตตั้ง่นึ่งิปโสดภเทกตักราิตังนานวะก็มายันนั่นปิกริไาแล้วกยังมถึง jadi kita menginginkan tentang apa tentang anak tentang sebenarnya di kalau bilang sebenarnya aku punya nama percobaan di Yurhamang tercatat tapi pasti asal hilang asal kupang tanggut hamanu kumede ู้ได้เห็นำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างจตแจ้งไม้กา้แ่งนทุกคนผู้คนกับเช่นไว้อาเทวากิจจามัติมังคุงสันยามันังสุเบะความเป็นบปลกเิขึ้นในวันนี้เข็จะรื่อความตาในพงนิเนาฮินโนสำคัญในเทนามหาเชนมัจจุนาประการประเยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากยังไม่มีสำหรับเราเอวังมิหาด้มาจะเป็นอโหราตางมาันทตังตังเมพัทเทกะรตโตติสันตุอธิะเทมุนีมุนีผู้สูงอย่อมกล่าวใีผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม สเพสังคารานี่จาสังคารคือร่างกายจิตใจและลระูปปันนั่นั่นันม,นมนสินมัไเที่ยงเกิดี่ราไปมีายไปสเพสังคารายุกข์ สงคังคือร่างกายจิตใจหลานุธรรมนามาทำให้มนสษย์มันรุกมเนยเพราะเกิดของเราเกิดจะตายไปจะเพิเมาเนาะแต่สิ่งของแล้วทั้งปนทั้งที่เป็นสำขอญเลยไม่ใช่สำทั้งมนุษย์ไม่ใช่นไม่ให้ตนไม่คนเขากระโดดเขาของแบบวัตถวัตของเราและทุกชีวิตทางชีวิตเป็นของยังยนทุกนเมือนความใจเป็นของยังยินว่าสังเวยไม่้ต้องัองเราเจอพ่งแต่เนมานประโยชน์สนามมีชีวิตต่างชีวิตของมันมีความใจมันที่สุเหรอชีวิต่างมีอันนี้ต่างชีวิตของเร นุเสยสติจักทัพปัถิงขันกลิมกลิทั้นหลังธรรงวทํางไหนทั้ปนนี้ทั้งข้าผิบไม่ได้่นี้เจอมันสังคาสังขารทั้งหลายไม่เท่งหนออุปาถวาธรรมนมความเกิดขึ้นแล้มีความสุขในมันมันได้อุปาชิตธรรมนิยสติขั้นเกิดขึ้นแล้วยวมาไปแต่สังบุปผสุมสโกความเข้าไปสงบแล้วับสังขารทั้งหลายเป็นสางยิ่งสะเพาสัตตาม่ไเดืดจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังใจอยู่มันน นันเดินจิกุสวกขมังสะเพหิพะเตหิกะตังปุญญังอนุมหันตุสนตุพุนโดยเทวาสมิงธานิอธิภัตตาธิกาลุกังสัทธังโดสุขิตาอนุทุกขะปะมุนิโตมะตาปิตาสุขิตาอนุทุกขะปะมุนิโตสะเพยะติกาสุขิตาอนุทุกขะปะมุนิโตสะเพยะอะยะติกาสุขิตาอนุทุกขะปะมุนิโตสะเพยะปิสาสะเพยะกาสะเพยะปิสาสุขิตาอนุทุกขะปะมุนิโตสะเพยะอะจาริโยปัจฉ ทุกขาปมุจันตุสัพเพสัมมาทินังสัมมิชนตุบทสวดปุจฉานุทวนนะโมพุทธัสสะอะนิมายะอิติปะคะวะนะโมพุทธัสสะอะนิมายะอิติปะคะวะนะโมพุทธัสสะอะนิมายะ อฏิตานะคะานาทีวัฏสันติวิหาราก็จทูปีคลิโพทีคาลิตะหิงตะหิงถามานในน้ำพะตุูพุาสทิ้กรนลเทาวิหารนั้นะมันละเอเทราธรรมชาติงกาเจิภูชาามีการทานในปฏิตสการรมเดซนิมาจอิสราสัสานัโุจสุภิตาภูมนาันเรากปิบนสัมภวาสังเจรชะตาธรรมโปกานี้นี่ยานิการทมาบังปฏิเสธสปทุกาากรตุมตุสังอัยัเพราตุติจังส ศาสนาหุตุสภเวปิพันนิโนผู้ดิาสเนสมาธรับุพชนโตวลิเทวุปภัสสตุผูที่าไว้สตวนังสมิทางนิโตเมธินิคาตาเบตาจะอตรักษณนิจันติคันติบุตรการไอบังธมีนะชนุปชังและคันติสัพพทาสุตาอุยุตนาปทาทุกขปตาจินทุกขสัพตาจินพญาสุขสัพพกาจินิโสกหุตุสภเพปิพันนิโนสัพ เอตาวจารจะอเมหิตสมบทังปุญญาสมบทังสะเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสติยาทานังท่านตุสัตถายะชี้ลังและขันถุสัมปทาภาวนายวิรตังของถุกัจฉุตเทวตาคัคาสุมังคะลักถา ข้ตัวสัมปงสุมากลังละขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสเทฆัณฑุเนลานตังข้ตัวสัพพองสุมากลังละขันตุสัพเทวตาสัพพัฒมานุภาเวนะโสเทฆัณฑุเนลานตังข้ตัวสัพพองสุมากลังละขันตุสัพเทวตาสัพสัมพันุภาเวนะโสเทฆัณฑุเนลานตลังจะเพีพุทธาปลอบประทาเจกันันเจมพลังอรหันตันันเจติฉิญานครังบดันิจจะปัวะจะเพีพุทธาปลอบประทาเจกันันเจมพลังอรหันตันันเจติฉิญานครังบดันิจจปัวะ สัพเพพุทธรมราปัฏทาปกรจิพลังอรหันตจตเชนั้สมันดมัโสสัพเพพุทธวรปาปาปกรจิลังอรหันตจตเชนั้นสงมันมีัตพสุสัพเพพุทธรวรปาปาปกจิพลังอรหันตจตชนั้นะงมันมัโสสัพเพพุทธรวรปฏาปาปฏิกรณจิพลังอรหันตดจตเชนัองมันดำมีัโสสัพเพพุทธาวรปฏาปาปเิกจิพลังอรหันต์ดำจตชนัสงมันมัโส เออนมงครที่ข้าพเจ้าได้สงทายรบรมนี้ข้าพเจ้าขอรที่ถวายเป็นพระสุขนแด่สมเด็จพระนางจ้าศิริกตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพนปีหลงเสด็จสมบัรลายก็ในสมรสนนี้จงเป็นสมบัติเส่อให้แก่าปะภัยจากทุกสงครามและทุกวงให้มีแหล่งรายไดอันสดใสมันคงเป็นสมัยอาชีพมั่นงทำกรรมไม่มีอุปยระจนขอมได้มีข้าพเจ้าข้าพเจ้ามีสมบัติที่ต้องมั่นเน่อพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมัยพระสงฆ์สม ที่ทั้ง่ายไทยและฝลาเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งหมดที่สมองค์ได้สะสมเพให้เป็นวินปธรครับเทวกรภาพและนธรรมาพศัก,นนกดิ์สิทธิ์ในผลแี่งวิเศษงคนแก่บู้กครองแลาบุตรกาย